ลูก
อ้า
ไม่อิ่ม
ว
เอ๊ะวางน้อง
โอ้ยตีน
เหยียบตีน โอ
เทียนนี่ญาติ้ข้างก็มูออกมาออกอย่างเร็ว
บุ ขนขนเยอะมากเลยปาด ทำเสื้อเนาะ
ตะกี้หนูไปจับที่มันใหญ่ๆว้าย
เสื้อแกะอย่างอุ่น อ่าตัวนี้
อะไรนักหนาเนี่ย
ตัวนี้เสื้อไม่มีตัวนี้ไม่ได้ใส่เสื้อกับเขา
แม่ดูสิ
อืมดูน้องแกะตัวนี้โอ้
เดิน
<laughs>
ได้ยินเสียงอันนี้นึง
น่ารักน่ารัก แกะน่ารักแกะน่ารัก
ขี้
ฮะ
ขี้ขี้
กินแล้วก็ขี้เหรอ
ขี้
โอ้โน่นเออ อิ่มมันอิ่ม
แล้ว
อ่ะขี่ได้ไหมขี่ได้ไหมน้องเกล
ไม่ได้
เดี๋ยวพาวิ่งนะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปนู่นแล้ว แบ้แบ้ไปแล้ว
แม่มัน ขี้แตก
อืม มันกินอะไร กินหญ้า อ๋อ ทางนู้นมันเหินกันพุ่น ไล่น้ำตัวเมีย
แม่ตั้งนานแล้วจะมาร้องอะไรแถว
<laughs> โอ้ กินทั้งปากแล้วก็ปล่อยออกทางตูด อ๋อ ออกเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยเนาะ
เออจุ้มมาเพ่เนี่ย
กินอะไรจ้าอ่ากินอะไร กินอะไรเอ่ย ไปละไปละตามไปละ ตามไปละตามไปละมามานี่มานี่ มานี่ตัวเล็กมานี่ตัวเล็ก มานี่มานี่เออน่ารักน่ารักไอตัวเล็กมีผ้าพันคอให้ด้วย ฟาร์มแกะแดนพนาครับ บรรยากาศฟาร์มแกะแดนพนา จากภูเขาแดนพนา หมดหรือยังกินหมดหรือยัง แบะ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  อันนี้ลูกตัวกะฮะ อันนี้ลูกตัวกะ ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กมานี่เร็ว ตัวเล็กมานี่เร็วตัวเล็ก อ่ามานี่มานี่ เรียกหาแม่เหรอเรียกหาลูกเหรอ
เอานี่เอากินนี่เอา
อ่ากิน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 
เอากินครับ
ไป โอ้ กินอย่างเร็วเลยป๊บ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 แป๊บกำเดียวหมด แป๊บเดียวหมด อืมทั้งกินทั้งเยี่ยว
ไอ้เฮ้ยมันเข้าบนหนอนนั่น เฮ้ยแม็กเข้าคอกอ่ะ อ๋อนี่อย่างไว้มาไปแจ้เน่าอยู่หั่น
ขอบคุณครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับ คลิปนี้ก็พามาดูแกะ น่ารักน่ารักครับ ขอบคุณมากครับ